มานี่เลยพี่น้อง
อืม
ปลายังเอ้ย
บ่ฮู้ชื่อคือกันเด้เข้าไป
โอ้ ถือว่าสมควรเติบอยู่เด้ ไปแป๊บเดียวนะมื้อนี้ก็ได้นี่ดี
ไปปัดใหม่นะ
โอ้เฮ็ดอิหยังเลยเฮ้ย
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ปัดมึงนอนสิ
โอ้ปัดบงนวลเบิดเต็มเบิดเนาะปาด Sabay ดี Sabay ดีกับ บรรยากาศตอนแรกๆนะทุกคน วันนี้เฮาก็สิ ย้ายนะ ย้ายไปอยู่ลุ่ม เพราะว่าอยู่นี่ มันบ่มีบ่งหาแล้วเด้เพราะว่าเฮาหาเบิดแล้วนะ เฮาสิย้ายไปอยู่ลุ่มพอแล้วแต่อิหยังก็มีแต่ท่าเบิ่งนำกันนะทุกคน พากันย้ายตอนมันมืดนี่แหละพอดี มื้อเช้าลาวนะทุกคน
ได้ได้
นี่ได้เว้ยสิเอาได้
หึ
เอาตีนก็เอาติ
โอ้มันก็เปลี่ยนกันแหละ
คอยยกคอยยกคอยยกเลยตีนก็
โอ้ โอ้นี่ดิปรากฏปรากฏปลาใหญ่หัวมันเห็นบ่
โอ้
เห็นบ่
อืม
ลงหมดเอาไปเลย
ทำพี่แข่งเลย
เฮ้ย
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ไว้ไหน
ดึงขึ้นแล้วก็จับปับโลด
เออ
คอยเวลามันบ่ทันตีกันดึงขึ้นเร็ว ดึงขึ้นแล้วก็จับปับโลด
ไปนะ
โอ้ยสูตรคอยนี่เฮ็ดโลด ดึงขึ้นไปไว้แล้วจับปับ จับจับจับ
เออพอมีเทคนิคของข่อย
เอ้ย
ป้าอยู่
ว่าหยังเว้ย
ก็จะยานปากเลย
ปลาเงือก
โอ้สุดยอดดิ
ปลาเงือกเลยนี่ ฮะ
โอ้หูแล้ว
แม่นแล้วดิ
ป้านะ
ไปยัง จับตี้ไว้จะนำหลุด โอ้
ปลาหน้า
ปลานางเงือก
อืมปลาหน้า
ใช่ละปรากฏ
ปรากฏที่นั่นเลย เอามัดมัดมัดกระทุนก่อน เวียนยิงไป
เอาขึ้นเทิงที่ขึ้นเทิงที่
เวียนยิง ถ้าพอเห็นเราก็ทำแคน
อืม
เวียนยิงเนาะ
โอ้ปลาอันนี้แต่เราเห็นเหมือนนั้นเนาะ ตัวเดียวเลยเล่น
ปลาหน้าไว้นี่
นี่นะบ่
อืม
โอ้
อืม
คัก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 
อืม โอ้คักเนาะซีมือจ้ะ
ปากมันปากมันอันนั้นเนาะ
ซีมือจ้ะ
ปากมันใหญ่เลย
เนี่ยปลาหน้าโลแพงนะ
แพงบ่
เออ
อืม
เนี่ย โลมันแพงโลละสิบขีด
เออ
เวียนยิงเนาะ
เนี่ย
โอ้ย
ได้เว้ย พักอยู่นี่บ่ เอาหัวหน้าเพิ่นว่าพักอยู่นี่นะทุกคน แต่ว่าพักอยู่นี่ก็ เขาเพิ่งเมื่อเอายาเนี่ยนะ <laughs> นี่ ไฟยังบ่ทันหมอดอยู่ เอาพอดีเลยบ่ต้องหาฟืนนะเขาหาไว้ให้เรียบร้อย หิงก็ เขาเฮ็ดให้เรียบร้อย
เราเราเอาปากตัวนี้มาโดนกัน
อืม เราโอกาสตอนนี้มาหึงแล้ว ย่านแต่บ่มีแนวมาย่างเท่านั้นแหละ เอาทุกคนบัดนี้เฮาก็สิไปหาเหยื่องนะ หาเหยื่องเขียดหาเหยื่องปลา โอเคสิได้หรือจะได้ก็ถ้าเบิ่งนำกันได้บ่นะ
โอ้ยชายทุกคน
ใช่ไหม ใช่ไหมเห็นแนวนั้น โอ้นี่นะทุกคนหาเลาะเหยื่องตามห้วยนะ กลางคืนนี่ส่วนหลายบ่ค่อยเห็นนะบ่คือเฮาเลาะ แบบว่า ส่องยิงกลางเว้นนะ
มันโลกมันเนาะ
เพอเดือนแจ้งนะทุกคนมันบ่ออกแต่ถ้ำนะ
เดิน
ใช้จับเขียดเงาเอียงไปเลยนะ หันไปหาเยี่ยงสัตว์ป่ากะเดือนแจ้ง ค่านะ มีแต่แนวเดียวเลยนะ
ลงน้ำให้ห้ามหดเนาะ
อืมลงน้ำให้อันนั้นหดนี่แหละเอา มาเลยเลยพี่น้อง
อืม
ปลายังเอ้ย
โมโหสื่อกันนะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
คักเนาะ สีมือเจ้าเนาะ
สีมือข่อยบ่น่ะ
เออสีมือเจ้านะ
โอ้นึกว่าสีมือเจ้า
สีมือคอยโว้ย
<laughs>
<laughs> ไปแล้ว
ว้ายเอา
คักเนาะสีมือเจ้าเนาะ
หนึ่งแต้มเลยทุกคน
อืม
ใส่ใส่กระสอบไว้ เห็นดีได้
อืม โอ้คันมือปานนี้
โอ้เกือบกับวันนั้นใส่นำกันเลยเนาะ
เออจะเฮ็ดแล้วนะต้องเวลาเฮามักบ่ต้องใส่เกลือ
อื ม เห็นดีด้วย กระสอบอยู่อีกบนเนาะ
จักป่าหยังมีแต่แนวแปลกๆป่าเนาะ โอ้
โอ้ยกระสอบเว้ยเห็นดีดีดี อืม บ้า
หยอกหยอก นี่นะตัว
ฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเสียงต่อนะ แต่ว่าตอนเยื่องเนี่ยสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เห็นนะน้ำมันเลิกมันเมิน ยิงนกนะทุกคน ไปแล้ว นะอย่ามัน
ปลาเขียดย่างแห้งเลยโลดว่ะ
อย่าแหงเลยเลย
เออมันเปียกมันยุมันยะว่ะมันแห้งแล้วขี้ข้านถือยำกินเบิด
โอ้ <laughs> เอามาเบิ่งว่าเราได้หลายบ่ได้นะ
เห็นเรื่องของเขา
ของเจ้าว่าตัวนี้
อืมเอ้ย
โอ้สีกเลย
โอ้ย ไม่
โอ้
พอหลุดอยู่ได้
อืม ไปแป๊บเดียวนะทุกคนเพราะว่าอยู่หลุมคนอยู่เนาะ
เด้ อืมคนนอน
คน คนนอนก็เลยกลับขึ้นมาคือเก่าเงี่ยงว่างเดียว
เบิ่งเบิ่งของเจ้า
เบิ่ง
หน่อยพยายามเบ็ดก็ซำว่ายามเบ็ดนี่ก็หลายเติบอยู่เลยเนาะ
โอ้ย
เบิ่งแคบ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  อู
โอ้
้ เพิ่นอยากอันนั้นได้อยากนำอยากอันนั้นได้
นี่เอาแต่ตัวใหญ่เนาะ
อยากเอาตัวใหญ่ๆเนาะ
โอ้
โอ้โหโอ้ แน่เนาะเนาะจ้ะเนาะ
โอ้
ตัวนี้ก็เขียนเงาหลายเติมเนาะ
โอ้
ประมาณหีบพุ่นแหละ
ปอกเลยเนาะเขียนเงาเนาะ
เอ้ยเฮ็ดโลด
โอ้ คัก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 นี่นะทุกคนเฮ็ดจะได้กินเลย
อันนี้ปะ
แกงเนาะปลาเนาะ ปิ้งเสื้อหนามบ่ซะ
ปิ้งแกง
หรือว่าสิปิ้งเสื้อหนาม
แกงอู้อู้ใส่อันนั้นเด้
ใช่ยัง
ใส่รสดีเฮา
เอาแล้วแต่โตเด้ ตัวนั้นเฮาสิเฮ็ดแล
เออ ตัวนี้
ใส่ในกระสอบนั่นแหละ
งามเนาะป่านี่ป่านี่
อื
คือสิวายอยู่วายอยู่วาย
ม ไปได้อีกจักสองสามตัวลำบาก
ตัวนี้ก็ตัวนี้พอที่กิน
พออย่าสิกินหลายนะเฮาเอามาให้คนอยู่บ้าน
เนาะ
อืม
เอออันนั้นได้
เก่งตัวเดียวหั่นบ่โอ้บ่รอดเด้อเว้ยเก่งตัวเดียว
โอ้
<laughs> อ้าวนี่ฟืนเขาก็หาให้เฮาเรียบร้อยสิซอยหยังวะนี่ปลาเฮาจะนำมาใส่เสริมอีกจักหน่อยเอาเขาคืนหนึ่งเต็มหิงนะบ่ค่อยซองคืนยังบ่ทันเต็ม
โอ้เฮาก็ได้ช่องได้
<laughs>
แต่สิว่าบ่แม่นบ่เบิ่งสิชิมเบิ่ง
ปลานั่นวะ
มันย่อยมันยุ่ยบ่นี่
อืมของมันบ่แห้ง
มันนัวบ่หรือว่าจังได
โอ้คักเด้อเด้อ
ชิมเบิ่ง
โอ้ยไปชิมก่อนจะเอาแล้วเป็นจั่งใดแซ่บเนาะ
ชิมได้ก็ชิม
มื้อนี้เปลี่ยนให้หัวหน้าเพิ่นนึ่งข้าวนะ
เออ
ส่วนเฮาก็นี่แหละสิชำระปลานะ
อืมมันจะเฮ็ดรอดมันจะไปถ่าย
นี่ คั่วปลาก่อน
มีแต่ส่งสลิปมันให้ส่งน้อยมัน
เว้นนี่ก็ตัวหนึ่งอันนี้ก็ตัวหนึ่งนะกะว่าสิยังเต็มที่เลาะลงไปลุมก็เพาะคนอีกโอ้ยคนหากินหลายนะช่วงนี้ชุดห้องเลยนี่โอ้เก็ดปลาเขาเจ้าเชาะสำคัญกับเก็ดปลาเฮา
ฮะ
สำคัญกับเก็ดปลาตัวนี้
โอ้
เขาแห่งเด็ดกว่าเฮาเว้ย
กินหม้อ
จักแล้วนี่สำคัญแล้วนะนี่นี่เก็ดปลาเขาเฮ้ยของเฮาใหญ่กว่าเว้ยของเฮาใหญ่กว่าอืมไว้โชว์ในนี้แหละให้เจ้าเบิ่งใช้ให้รสดีเฮ้ย
โอ้ยเฮ็ดว่าก็รสดี
อืม
ใส่เกลือเนาะ
ใส่เกลือโอ้ปลาระดับใหญ่ๆใส่เกลือ
เจียวแต่ความเอาเป็นนัวๆเลย
โอ้เขียด
เจ้าว่าสิแกง
เจ้าอะไรเว้ย
โอ้ย
เห็นแล้วนะ
โอ้คักๆๆๆนี่แหละเรามาพ้อกันแต่บีดเนาะช่วงเรามากันเริ่มแรก
เออบนนี้แหละ
ใส่น้อยแซ่บน้อยแกงขี้เหงาบ่
เปิดคลิป <laughs> หน่อยหน่อยเอ้า
เออบ่ได้เบิ่งเด้บ่ได้เลื่อนเบิ่งจักเทื่อ
อืม
คลิปตัวคลิปที่เราได้ตอนนั้นเขาเบิ่งแต่เราได้ไก่ป่านั่น
เขียดเงานี่หัวหน้าเพิ่นให้จัดการเลย
เฮ็ดเวียก
ถือมยุมะยะว่าซั่น
แม่นๆโอ้แดดๆไล่ใส่หลังเลยโก๊ยบ่ได้เข้าแก๊ปเลยเด้อ
เอ้า โอ้ปลานี่คักหัดบ่คักเท่าปลาตัวนั้นนะเนื้อบ่หลาย
โอ้ยมันและเหนียวเนื้อเหนียวเด้นี่ เฮาไปย่างเหนียวกว่าหม้อนั่นอีกหม้อนี้ยังหม้อนี้เหนียวเด้
เนี่ย โอ้ยตัวนั้นเนื้อ เนื้อเต็ม
แม่นบ่เว้าได้คัก คันว่าจะลงน้ำนี่วังเลิกๆนี่โอ้ข้อยดีใจแล้วนะ
แม่นบ่
เอออีหลี
แน่นอนแล้วบัดนี้
ทุนนำเจ้าเออ คันข้อยข้อยเองคือกันถือปืนถือลูกนาคือกัน แต่บ่มั่นใจเด้
อ่ะ
หมอสิเอาเมียหมอเอาเมียเลยแล้วเด้หมอบ่ได้ไปนำ
อันนี้ตัวแห้งเอาไว้พี่
นี่คือเฮาเด้หมอ
ตัวไหนที่แห้งแล้วเอาไว้ข้างนอก
โอ้ กระดาษ สิได้เอาเหล้ามาหน่อยเดียวเนาะ คิดว่าบ่อยากนี่นะ บ่กินเหล้ากินยา เออ คอยกินนะ กลางคืนนี่คุมื้อกินคุมื้อ กินแล้วก็นอนลุกมากลางคืนก็กินอีกเลย
กินเราฮะ
กลางคืน
กินคือกันเวลามีงมีงอ่ะ
บ่ได้กินเด้แม่นแล้วนะ กินเลย
กินเลยเนาะ
กินเลย
กินเลยก็แซ่บเลยนะ
ถ้าจักขอยังถามใจตัวเองว่ามันกินมันด้วยเหตุใดมันมักแนวใด ถ้าแต่ว่าคิดจะกินแล้วนะ
โอ้
แต่ว่ากินว่า
กิน
สิว่าสิว่า
คิด เซ็งบ่เลยจะได้
บ่ ก็จะคิดจะกินเนาะ อาจจะคิดว่าเลยเป็นแต่ว่า กินตัวนั้นแล้วว่ามันเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็บ่ได้ว่า
หรือว่าเซ็งคิด
บ่นะ
แนวนั้นแนวนี้เรื่อง
ธรรมดาเฮา
ตั้งใจกินโลด
ตั้งแต่กินโลดมันเคยกินเปรี้ยวปากอะนะ
โอ้
เคยกิน กินม่วนนะ
โอ้
อันนั้นนะฮะ เอาครับนี่ยามมื้อแลงบ่กินข้าวนะ
อยู่
ผู้เดียว นอนหน้าผู้เดียวกิน กินแล้วก็กินนอน
แน่นอนเนาะ นี่นะทุกคนปลาเฮา
<laughs> แล้วมันหดเข้าไป
ถือว่าสมควรเติบอยู่เด้ ไปแป๊บเดียวนะมื้อนี้ก็ได้นี่ดิ สามโตนะ
แป๊บเดียวจะได้สองคืน
แคบเขียด สองคืนแล้วได้นี่
อืม
มื้ออื่นสาม
อืม
ไปจนไม่เท่าเบิ่งทางแล้วนะ นี่ปลาตัวนี้เฮาสิแกงเดี๋ยวให้หัวหน้าเพิ่นจัดการนั่นตัวนี้นะ
อืม เพิ่ม
เป๊กอีกเลย
เพิ่มอันนั้นดิ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเอา
เพิ่มอันนั้น อันนั้นน้ำตาล
น่าจะเฮ็ดโลด บัดเบิดเลย โอ้ บ่ไปเยื่องบ่เห็นแมลง
ไป
ยังบ่นอนเนาะ
เยี่ยงบอลไปขี่
อันนั้นแกงหรือต้มเว้ย
หึ
มาใส่หันอันนั้น
รสดี
อันนั้น
มันบ่มีพริกเฮ็ดจั่งใด เครื่องปรุงรสดีครับอันนั้นขนอนะ
โอ้
ใส่ในนี้
แนวนี้เนาะ
อืม ก็แนวนี้แหละ
เนาะ แนวใดนี่น้ำลายบ่เต็มหม้อแล้วบ่เว้ย
ก็แนวนี้ ฮะ
น้ำลายบ่เต็มหม้อแล้วบ่
อุ้ยบ่เป็นหยัง
โอ
เวลาเขาเว้าว่าแม่น
้ย อืม เป็กตัวนี้แล้วก็เว้าเลยนะ
สิดามาน้อยเดียวเลย
เฮ็ด เบิดแล้วบ่
เบิดเลยดิ
โอ้
หายน้ำได้กินมันล้างเขย่าก่อน
<laughs> สองป่องบ่บ่กุ้มติเนาะ
โอ้โห
หั้นแล้วเขาว่าเอาอีกพ่อพ่อ
ข้อยก็ว่าอยู่คิดอยู่คิดว่าคือสิบ่กินนะ
อืม
เออแบบมื้อบ่กินนี่คิดบ่กิน
แนวนั้นเนาะ
ถ้ามื้อกินเนี่ยโอ้ย
เอา
เซียนนะ
สิไปสุกแล้วบ่เว้ย
เบิ่งเอาบ่ชิม
ชิมชิมเปื่อยคักเด้อเว้ย
โอ้เปิดคักมวนป้านะ โอ้เข้มข้นอยู่เลย
โอ้เอาเลยลองเบิ่ง โอ้ย
บ่เป็นหยังดอก น้ำแกงพอเลย
ดูดิได้
โอ้ เอาเบิ่ง ขาดเกลือน้อยเดียว
ใช้เกลือหน่อยเดียว
อืม
เบิ่งสิชิมเบิ่งเป็นจังได๋ขอบ่ได้ชิมน้ำคือเจ้าเด้อเด้อ
สิบตอนบ่
โอ้ยชิม
จีแล้วนะ
ตอนเลยนี่
อืม โอ้
โอ้ยพรก็บ่บอกเว้ย
โอ้จะเบิ่งนี่ติตวดๆอยู่
เฮ็ด กินข้าวบ่แซ่บโลดมื้อเช้านี่
เออโก้ยเย็ดแล้ว
โอ้ย
เนาะ
ใส่อันนี้ฮ้อนเด้อ
โอ้ยก็แนวมันแล้วเว้ยใส่ไผ่ก็ฮ้อนแล้ว
อันนี้ มันเป็นน้ำมันนำเด้
เออแม่นแหละมันก็คล้ายกับ
แต่เบิ่งโคกแมบๆแมบๆมันเป็นหยัง
โอ้เนาะ มันปิดบ่จักชนิดนี่ติ
เอาเกลือไปใส่เว้ย
ฮะ
ใส่เกลือเด้อ
เอาแล้วนะเพียงมักอะ
ใส่แล้วบ่ปลาแดก
โอ้บ่ต้องใส่เด้
บ่ต้องใส่บ่
ผิดสูตรนะ
โอ้
<coughs>
ใส่ปลาแดกผิดสูตรเนาะ
อืม มันบ่เข้าบ่เข้ากันนะ
ใส่เกลือจักหน่อยนะมันจาง
เออตอนนั้นเขาใส่ปลาแดกบ่เข้ากัน จักแหละตัวสิใส่ก็ใส่
บ่ใส่นะคันจะบ่ใส่ ยายบอกไม่มีของ
เออของในท้อง <coughs>
อย่าว่ามือถือของมานะ
โอ้ยบ่ถือของมาสินุ่งได้สิไปได้ หนาวบ่หนาวปานนี้
เฮ็ดกลางเว้นนี่ก็หดมันไม่น้อยๆแล้ว
เออ ก็บ่ถือของ
เบิ่ง
เอาไป ว่า
โอ้เอ็ก
เอกบ่
เออมา
ไม่ใช่ช้อนบ่
โอเคโอเค
เออไปเกี่ยม
กินกินกิน กินบ่ได้เลย
โอ้ย
กินบ่นอนบ่
กินจะปากนั่นแหละกินบอนปากนั่นแหละ
เขากินอยู่พุ่นจะนะมุด
เออเออเอาโอเคโอเค
เอา
นี่นี่พี่น้อง โอ้
โอ้
หายเลยนี่
หายแล้ว
หิวเขาเด้นี่
ยิ้วเขาเนี่ยโอ้ยมันจะความนะ
โอ้ กรุบ
สุดยอดสุดยอด
<coughs>
เอา ปลาสูตรปลาคอท้องโตนะ
อืม ถึงบริษัทอันนั้นอันยังนี่
อืม
มาม่า
เฮ็ด
โอ้ใส่ไฟนะ
ใส่หัดอันนั้น
ที่เรามาสิไล่ไปทีที่เรามาสิว่าไผกิน
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อืม ก่อนกันมาเด้อมาเด้อ
ข้าวแรงนะ
อืม มาเขาแหละถึกโมง
ยังหมู <laughs> ข้าวหาทุ่มบ่
เนี่ย
ข้าวสี่ทุ่มตีไปตะนอนตีหา โอ้ลงกระปูเอากระปูกัน
อืม กินข้าวนำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
ก่อนจะคิดออกหันเขาติดมือ
เอฟซี เอฟซีทุกคนกินข้าว แกงปลาพี่น้อง กินข้าวตอนเด็ก
แซ่บๆนำกันเนาะ
อืม
กินบ่อยกระปู เอ้า
บ่บ่
ท่ามือ เขาบ่ติด
เนี่ย <coughs> มันปลาเต็มที่
โอ้
มันมีพอ ปีดอกไผ่หอ
กินแล้ว เขาติดมือเอาน้ำมันกระปูท่า
อืม
อืม อืมมันไม่ติดป่ะเนี่ย
เขาบอกอีกมุมหนึ่งอ่ะเขาว่าขี้ขลาดนี่
เออ
มันขี้ขลาดที่หน้าก็เห็นแล้วไปถุงเนาะ
อืม อืม
เรื่องขี้ขลาดนี่ ปลานั้นมันจะแกง
ฮะ
ปลาไม่เขียวปะ
บ่ไปมีแค่ตา
ปลาชูดปะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมมามา
โอ้แซ่บเลย
อืม เมื่อหาครับ
ในพานช่องในพานนี่
อืมพอ
คันเรื่องล่าสัตว์ป่านี่คือหานเนาะ คันเรื่องทางน้ำนี่ดุอยู่หน่อยนึง
อืม พอได้อยู่
หาเรื่องได้แล้วก็มาแล้วได้
ก็บ่แม่นว่ามันขี้คร้านแบบว่าเราคิดไปอะมันไปบ่ได้เราก็ขี้คร้านเนาะ
มันมีคนอยู่รุม
อืม
ก็เลยบ่ไป
อืม
บ้านเฮาไปเนาะ
อิหยัง
นี่ลุมนะ
โอ้นี่บ่แม่น <coughs> บ้านเราอะ
ไผเด้อ
มันก็เบิ่งกระทง
ไป
คนบ้านเรา
อยู่กระทงบ่
บ่
เงียบเลยเว้ย
อืม ปลาสูตรเนี่ย อืมแล้วมักง่ายนะ
กินข้าวอยู่ผู้นี่กิน แซ่บเนาะ
โอ้ ครับ
อืม
<coughs> ขอให้กินเหล้าไอ้เลยนะ <coughs> จำเป็นข้อนี่เลย กินได้มั้ย
อืม เฮาก็บ่ได้ดมนะ นั่นได
หืม
แล้วอายเลย
กินเหล้าไอ้เลยเจ็บคอ
แล้วมันบ่เซาซะ
หืมเท่ากับบ่ทันอิ่ม
ยังบ่เซากิน บ่เซากินเหล้า
น่าจะมันบ่ทันอิ่ม
โอ้
มาดีกว่า ไม่ชอบ
นะแม่มาสดแต่น้ำ
โอ้หาไอ้หนำ
อืม
คือออกกินนวดเนาะ
อืม
นวดกินเขา ปัดใหม่นะ
โอ้เฮ็ดอิหยังเลยเฮ้ย
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ปัดนอนสิ
โอ้ปัดบ่นอนเบิดเต็มเบิดเนาะป่านะ
โอ้ผมเป็นหยัง คิดว่าเขามักเกลือใส่หน่อยแต่ว่า
โอ้เพิ่มวิตามินเข้าไปอีกเนาะ
เพิ่มอะไรนี่
โอ้ ให้เจอเฮ็ดโลด
วิตามินสูง
เอาเอา
สูงมาไว้
ก็สิซอยเอาเอายังมาทางนี้จักหน่อยเอา เฮ็ดโลด โอ้ยกวดติเว้ย
เอ๊ะ
กวดให้มันเลือดน้อยติจึงปัดออก กวดเข่าหั่นนะ ไปกวดไปปัดทีเดียวลดหลายๆมันบ่เบิดจักเทื่อเด้
มาเบิ่งน้ำมันเช้าเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวมันคักกว่านี้
โอ้ยบ่ได้ได้นอนไก่ไผ่เด้อข่อย
เออเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
ผมนอนไก่ไผ่บ่ได้เด้
อืม คำมาในหาลายนอนแล้วเนาะ
สัตว์ป่าบ่หลาย จะนอนหลาย
โอ้สัตว์ป่าบ่หลายเลาะตามห้องมีแต่ห้อยสัตว์ป่าเนาะ เอ้า
ได้เฮ็ดมันนอนบ่ได้
เฮ็ดมื้อนี้กลับก็บ่ได้ใส่นะ
จ้า
ออกหลอกเลยหัวปลานี่
โหยังเนาะ เพิ่มอัน อันนั้นวิตามิน เอ
อืม เอคักเลยมื้อนี้ นี่
มันมีวิตามิน เอ แล้วมัน วิตามิน ซีวิตามิน
อ๋อ
เอ เอ้าเบิกตัว
เอานอน
แพ้เลยเนาะเนาะ
นอนเลย
โอ้หนูนี่
นูแดงเนาะ
มือนี่
คัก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 
คักบ่
อืม
คักแล้วเนี่ยนี่กินข้าวแล้วก็เนาะ
เออส่วนเฮาก็สินอนอยู่นี่นะ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยสไตล์ แบบมาม่าเลยนะ <laughs> เนา
โอ้
นอนค้างกี่ไผก็มีแต่หมาเท่านั้นแหละนี่
โอ้
อันนี้ในบ้านลาหมูเพิ่นนะนอนค้างนี่
คนป่ากัน เออแล้วแต่ผู้สิคิดเนาะ
เออว้าว
เฮาคันหนาวนี่บ่แม่นลูก
มานี่
บ่แม่นนั่นล่ะ
เฮาก็สิพักผ่อนนะ นอน มีแต่มื้อเช้าคอยว่ากันใหม่ว่าเฮาสิได้หยังโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้แหละมีแต่ขอขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมนะ
อืม
โอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะทุกคน
แม่น
ในพานลาโมเฮาสิขึ้นไปหลังภูพุ่นแหละมื้อเช้า
<coughs>
หาลัดยิง
หาลัน
กระหอกแต่เช้านะนอนเบิ่งเดือนนี่แหละมื้อนี้กลางแจ้งเลยเฮ็ด <coughs> นี่
เฮ็ดอ่ะ
โอ้
ข้อยคิดฮอดเจ้าแนมเบิ่งดาวเฮือน
เออ
คิดฮอดผู้อยู่เฮือนแนมเบิ่งอีหยังบอกไปเลยแนมเบิ่งขี้ติ <laughs> กับไผนี่ก็ลาย